ตอนนี้นางกำลังทำสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะคะ
あ、トッピング。
あ、早く早く。トッピングはあるの？
あるよ。ほら。丁寧にやんなくてもいいや。これでいい。
おちゃんとかぶせないと。
なんでよ。足りなくなったらどうすんの？
足りなくなってもいいんだよ。ママそのまま食べる。
で、大丈夫なの？
じゃあこれ転がっちゃって。足りないところにはちゃんスプーンでやって。
全然足りない。
足りないから足りるの範囲でやっていくしかないの。
うん。
ね、おいで。 <laughs> นางทำสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะคะ
何これ。
<laughs> ママちょうだい、ちょうだい。จริงๆมันเป็นสตรอ บานาน่าช็อกโกแลต
なんでいちごチョコレートだよ。
อ่ะอิจิโงช็อกโกแลตแต่ว่านางอยากใช้สตรอเบอรี่ทำ ก็ใช้สตรอเบอรี่ค่ะ
ママ、今度作るとき2つ買ってこよう。
<laughs> นางบอกว่ามันไม่พอต้องซื้อมาสองถุงว่างั้น <laughs> อันนี้คือสตรอเบอรี่ของที่บ้านนะคะ ก็ยังพอมีเหลืออยู่ถุงหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ねえ、足りない。
足りるだけでやっていくの。もうそのくらいでいい。あとはもう一つだ。
もう一つ無理。
うん。
無理。
じゃあ転がして。
うん。
え、やんないの？じゃあもう少しよ。
これだけ。 <laughs>
転がして。
これ絶対無理だよ。
ไอช็อกโกแลตเนี่ยมันจะแข็งตัวเร็วอะนะคะ ต้องรีบทำ
これ多分つかないと思う。もう固まってるし完全。
อ่ะ いいよ。 <laughs>
ほら、ついてないもん。
うん、いいよ。 <laughs> ทำไม่ทันมันเซ็ตตัวก่อน <laughs> すぐ食べれないまだ溶けないもん。もう少し置かないと。誰？
あ、硬い。
<laughs> もう少しあと5分くらいかな。3分。5分かな。
あ、硬い。
<laughs>
ママも食べる？
あ、
食べるこれ。
いいよ。
はい。
ああ、ママ、チョコ食べない。นางชอบชอบช็อกโกแลตไม่รู้ชอบป้าเขาชอบกินไงลูกก็เลยชอบกินด้วย แต่แม่นี่จะไม่ชอบกินนะคะ ついちゃってんだ。ผมหน้าม้าเนี่ยก็ยาวยาวก็ไม่ยอมให้แม่ตัดสักที ถ้าตัดทีนี่ก็ยาวตัดให้สั้นเหนือคิ้วไปเลยอ่ะนางก็ร้องไห้ฮะร้องห่มร้องไห้บอกตัดสั้นไปอะไรเงี้ย ก็ไม่ให้ตัดนานนานๆทีจะยอมให้ตัด ต้องตะล่อมคุยนะไม่รู้ห่วงอะไรกันนักหนาผมหน้าม้าเนี่ย มันจะเลยลูกกระตาอยู่แล้วนะ <laughs> มันจะยาวเลยลูกกระตา遊ばないよ。じゃあ食べれるかな。まだ硬いか。食べてみな。สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะคะ
う
เนี่ยที่ซื้อมา ใช้กับกล้วยก็ได้นะคะ ช็อกโกบานาน่า แต่เรามาใช้กับสตรอเบอรี่นะคะ <laughs> ดูนางกินช็อกโกแลต <laughs> หน้านี่ก็เลยช็อกโกแลตเลอะไปถึงจมูกอะ <laughs> ดูดิ <laughs> โหนางบอกอร่อยว่างั้น คือต้องนั่งรอให้สตรอเบอรี่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันแข็งอ่ะก็ต้องให้มันละลายนิดนึง
これやばいよ。
นั่นเด้
ほら。
あら、溶けちゃった
うん。
取れたดูดิ เลอะไปทั้งจมูกทั้งแก้มเลย โอ้ยชิอร่อยไหมคะ ฮาจะอร่อยไหม อร่อยไหมลูก
あ、もう、ね、チョコしか食べれない。
อร่อยค่ะ <laughs> もう少し溶かさないとな。
溶けた？うん、溶けたら美味しいだよね。กินจนหนาม่มหนาเมา美味しい？よかったね。取れた。すごいね。冷たい？マッサージして。優しい。おおお、変ぽなん。 <laughs> やめて。ちゃんとマッサージして。頭マッサージでもいいよ。こうやって。โอ้ มีแห้งหลาย นางกำลังกินสมหัวหยองนะอาตมาว่าอาตมาโอ้
え、だってさ、ここまで頭なんだよ。
ここいらない。ここ。งานศิลปะของนางนะ ใช้ glitter 気をつけて。
うん。
ช่วงบ่ายเราก็มาที่ห้องสมุดของอำเภอนะคะ มาคืนหนังสือแล้วก็ยืมหนังสือเล่มใหม่ไปอ่านนะคะ แต่พอจะกลับฝนก็ตกเทลงมาเลยติดฝนนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาที่ห้องสมุดประชาชนห้องสมุดประจำอำเภอนะคะ ก็ตอนนี้ติดฝนค่ะ
あの人見て。
ฝนตกหนักเลย วันนี้มายืมหนังสือ เป็นประจำทุกอาทิตย์นะคะ ได้หนังสือ
ねえ、もっと雨ひどくなったよ。
ได้ภาษาไทยหนังสือภาษาไทยมาด้วยนะโอ้ยพนักงานเขาก็หาให้อย่างดิบดีเลย ภาษาไทย มันมีบางรายการที่มันยืมออกมาไม่ได้นะคะ แต่พนักงานเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็หาให้นะคะ โอ้ใจดีค่ะ บริการประทับใจนะคะ แล้วมีอีกเล่มหนึ่งด้วยนะ นี่มีหนังสือภาษาไทยด้วยนะ นี่ <laughs> ก็จะเอามาอ่านดูนะคะ
私で
เอามาอ่าน
貸してこれ。あ。
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง
ねえ、めちゃくちゃ濡れてる。
ฝนที่ตก ทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว
ママ早く行こう。
<laughs> โอเค bye bye 皆さん bye bye เซ
バイバイ。
bye bye สวัสดีค่ะ
なんでみんな傘なの？
ฟ้าร้องนะคะ ที่นี่คือ
ね、めっちゃ雨激しくなってる。
ห้องสมุดประชาชนประจำอำเภอนะคะ โอเค เก็บภาพมาฝากกันค่ะ นอกจากนี้ก็มีหนังสือของฮานะจังนะคะ ก็เราก็มายืมกันทุกอาทิตย์นะคะ มีเยอะแยะกระแปะกลวยเลย ก็หลายแบบนะคะ
ね
ฝนตกหนักเลยต้องรีบกลับบ้านละ
めっちゃ雨降ってるよ。
ฝนตกแล้ว โอ้ยกลับบ้านกัน โอ้ย
ママ、うちが取ってあげようか。
あよ、取って。
はい、貸して。
ズームインズームアウトしないでね。お外、取ったり。ね、ありがとうね。
これすごいですよ、雨。
これ雨で。あ、はにゃん、この建物は何なの？これ、雷。
<laughs>
あ、じゃあ雷怖い。
怖い。
怖い。なんかฟ้าร้องน่ากลัวฟ้าร้องฟ้าแลบน่ากลัวว่างั้นあ、じゃあ何見せたいか。カメラあっちに。ゆっくりね。
うん。
早くちゃダメだよ。おー、大雨。すごいね。映ってる？
うん、映って
ズームインズームアウトしないんだよ。
してないし。
うん、ズームインズームアウトしたら目回っちゃう。うわー、花見える？カメラ見える？
うん、見える。
あ、じゃあ見て、あの人行けないんだよ。見て。
どれ？
雨宿りしてる。こっち。
見えんの？
カット。
本当だ。
ね。ฝนตกหนักเข้าไปไม่ได้ไง คนในร้านก็น่าจะเรียกเขาเข้าไปในร้านตัดผมหน่อยเนาะ เปียกหมดเลยอ่ะ
うわ。
じゃあメガネどうこっち。あ、こっち。この男取ってみな。น้องน่าจะเรียกแกเข้าไปในร้านหน่อยหรือว่าในร้านตัดผมเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
次ママとろ。 <laughs> ママ。
ฝนจิตตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เออลำบ อะไรไหม
<laughs>
เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ฟ้าร้องここしないんだよ。
なんで？
あの人行った。あ、じゃあ見て。行った行った行った。頑張って行った。あ、今赤い信号だからこの中入ってんだよ。ね。ฟ้าร้องฟ้าแลบママ、あの辺のこもみんな濡れちゃったと思うよ。パパ、入れてくれないと思うよ。
は。ねえ、やば、ここ。
もう、川、
川だよ、ほんとに。え、池じゃない、川。
池、池で。
道路の川。
夜の川。何の川だっけ？
道路の。
あれじゃん、お絵描きは何の川？
真亀川。
まがめ川。
ばー。
あー、ฝนตกอาจารย์言って、ฝนตก
กันตอก
ฝนตก
คนตอก
ฝนตกแชะแชะ
คอตอกแชะแชะ
ฝนตกเปียกหมดเลย
คตะแคนนุนยาว
เปียกหมดเลย
เอ้ย
เปียกหมดเลย
กันเรื่อง
เปียก
เปีย
หมด
มอ
เลย
เลย
はなちゃんどこ行った？
ここ。
取れる？
取れん。よし。
ありがとう。
びしょ濡れ。ねえ、靴下びしょ濡れになっちゃう。
いいよ、お風呂入っちゃおう。
うわ、汚な。でも中のは大丈夫、濡れてない。
あ、そう。
異常なし。
じゃあ毛布取らないと。
毛布大丈夫。
うん。
でもちょっと濡れてる。ねえ、靴下濡れちゃったわ。
หลังจากไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดมา ก็มานั่งอ่านหนังสือค่ะ นั่งอ่านรวดเดียวจบเลย ประมาณ10เล่มนะคะ เออ ไม่รู้อ่านยังไง อ่านจบเลยอะเออ
นางกำลังอ่านหนังสือนะคะ
ตอนเย็นก็ไปทุ่งนาค่ะ ไปปั่นจักรยานเล่น แล้วก็ไปพาน้องหมาเดิน ออกกำลังกายนิดหน่อยนะ ออกไปสูดอากาศที่ทุ่งนาอากาศดีค่ะ อากาศดีมากเลยตอนเย็น เย็นสบาย แล้วก็แวะไปบ้านคุณย่านะคะ
雷と火事になっちゃうでしょ。だからさ、今日は何もできなかったよ。ゴロゴロやだよね。
でもさ、
うん。
あれ、晴れてよかったよ。
よかったよ、本当にね。
畑がやばい。
え？
畑が。
そう。
でも雨降ってよかったよ。
よかった、そうだよ。
เห็นลูกพลับไหม ลูกพลับปีนี้ก็ดกอยู่นะ เดี๋ยวเดือน10ก็จะได้กินลูกพลับแล้วเนาะ ตอนนี้เดือน8เนาะ อีก2เดือนก็ได้กินแล้วนะ ตัววันโตคืนนะคะ เห็นไหม ลูกพลับ อันนี้คือยูสึ ยูสึนี่หอมหอม พืชตระกูลมะนาวอ่ะ ตระกูลมะนาว ตระกูล มะกรูดอะไรพวกนั้นอะกลิ่นหอม นะ โอ้โห ปีนี้ลูกพลับดกมาก ดูสิ ถ้ามันดกมากมันจะไม่ลูกใหญ่นะ ดูสิดกมากเลยอะ โอ้โห ไม่ดกนี้เนี่ย โอ้โห ดกมากเลย <laughs>
それ。
เล่นโบกัน2คนนะคะ แวะมาบ้านคุณย่า
そう、オクラぐらいもんだね、ママ。
เอ๊ะ
オクラあんの？
ある。
あるかい？
欲しい。
欲しいだって。
欲しいの？
うん。
よいしょ。
だってなくなったらばあちゃんってくるのめんどくさくないの？
よう言うこと、めんどくさいだって。
あはは。
<laughs> やら。
赤ちゃん。 <laughs> おか。ดอกไม้อะไรสวยจังเลยเนาะ
ババセミいるよ。めーん。
จักรจันทร์จักรจันทร์น้อย
これし。
あ、やってみな。
逃げるよ、今もう。
あ、
ほらほらほら。
逃げた。
逃げちゃった。
すごい。逃げね。
母ちゃんに捕まっちゃうと大変だ。
やるよ。下でこうやってやるやつで。
そうだね、そうだね。よく
本当だ。
学校に
もう死んじゃったか。
ダメじゃん、もう。
こうやって。
オッケー。
ママがやれば逃げなかったからよ。高いから。花ちゃん、手がちっちゃいじゃん。
ไปบ้านคุณย่าแล้วก็กลับมาที่บ้านนะคะ มาทำกับข้าวทำอาหารเย็นกันนะคะ ให้ฮานาจังช่วยละเลง
ハンバーグだもん。玉ねぎハンバーグなんだから当たり前じゃん。
もっと空気抜かないとぐちゃぐちゃになっちゃうの。大きくすると手のひらが大きいより大きいからダメなの。落ちるよ。
分かったよ。またやんなきゃダメじゃん。じゃあ6等分。1、2、3、4。1、2、3、4、5、6、7、8。8等分ね。
ก็ให้ฮานาจังช่วยทำนะคะ ทั้งเล่นไปทำไปค่ะก็กว่าจะปั้นเสร็จก็นานค่ะ อันนี้คือเหมือนกับของเล่นของนางนะคะ
こんな平べったしなくてもいいんだよ。
<laughs> ทำไปเล่นไปอ่ะ
ちょっと厚みがあれば、
ปั้นไม่ถูกใจก็ปั้นใหม่
何センチ？
ทำอยู่นั่นน่ะ
そのくらいでいいの。
1 センチ？
นะ ก็
そのくらいで適当でいいよ。
นะคะเป็นอาหารที่ทำง่ายที่สุด
そのくらい。
กินง่ายที่สุด เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ก็ปั้น
じゃあ1 センチ。
ส่วนหนึ่งก็ทำซุปอ่ะปั้นเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็น ดังโงะ เอา
ตอนนี้นางกำลังปั้น
ไปย่างบนกระทะน่ะ
じゃ。
落とさないでね、装置が大変なんで。
ก็ เป็นกับข้าวได้แล้วง่ายๆ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้ไง ใส่โอเบนโตไปกินที่โรงเรียนได้ด้วย
นางกำลังปั้นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
<laughs> เพราะว่าช่วงปิดภาคฤดูร้อนต้องห่อข้าวไปกินนะคะ
ไม่รู้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือแฮมเบอร์ก้างก็ไม่รู้นะ
เอาไปฝากเลี้ยงก็ต้องห่อข้าวใส่เบนโตไปกิน ก็เนี่ยค่ะทำ
งานปั้นงานละเลงต้องยกให้นางนะคะ
อย่างเดียวนี้ก็ใช้ได้ห ลายงานหลายประโยชน์เลย
パパに電話して。
ให้นางช่วยทำนะคะ
パパに電話して。
กิจกรรมในครอบครัว
うちも止めてあげるから。
<laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะคะ ถ้าให้นางช่วยทำแล้วนางจะกินไงเพราะตัวเองทำแล้วก็จะภูมิใจแล้วก็จะกินนะคะ
เนี่ยค่ะคือกิจกรรมในวันอาทิตย์นะคะในช่วง หน้าร้อนแต่ถ้าเป็นหน้าหนาว
ที่จะต้องขายสตรอเบอรี่คือจะไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับลูกนะคะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสที่ดีมากๆได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันให้ฮานาจังช่วยแม่ทำนู่นทำนี่สนุกค่ะหน้าร้อนมีเวลาวันหยุดก็ ให้ลูกช่วยทำนะคะทำกิจกรรมทำงานบ้านพาไปเที่ยวเล่นตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ช่วยกันทำกับข้าว นะคะ ก็สนุกดีกิจกรรมอย่างเงี้ย เราทำได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลายๆอย่างในวันอาทิตย์ที่เก็บภาพมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ